โขดหิน แลพื้นดิน รุกขเทวา ณ พฤกษาใด อากาศเทวัญ อันสถิตณพิมานในนภาอากาศ ขออัญเชิญปวงเทพยดา ทุกชั้นฟ้า สวงสวรรค์ อันประกอบด้วย ท้าวมหาราชทั้งสี่ อธิบดีแห่งจาตุมหาราชิกาเทวภูมิ สมเด็จพระอมรินทราเทวาธิราช จอมเทพแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สมเด็จท้าวสุยามาเทวาธิราช อธิบดีแห่งยามาเทวภูมิ สมเด็จท้าวสันตดุสิตเทวาธิราช อธิบดีแห่งดุสิตาเทวภูมิ สมเด็จท้าวสุนิมมิตเทวาธิราช อธิบดีแห่งนิมมานรดีเทวภูมิ สมเด็จท้าวปรนิมมิตวสวัตตีเทวาธิราช อธิบดีแห่งปรนิมมิตวสวัตตีเทวภูมิ อีกทั้งรูปพรหม 16 ชั้น อันประกอบด้วย รูปพรหมปริสัชชา ปุโรหิตา มหาพรหมา ปริตาภา อัปปมานาภา อาภัสรา ปริตสุภา อัปปมาณสุภา สุภกิณหา เวหัพลา อสัญญีสัตตา อวิหาสุทธาวาส อัตตปาสุทธาวาส สุทัสสาสุทธาวาส สุทัสสีสุทธาวาส และอกนิฏฐสุทธาวาส พร้อมทั้งอรูปภพสี่ชั้น อันประกอบด้วย อรูปภพอากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากิญจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ ขอเหล่ารูปภพและอรูปภพทั้งหลาย ปวงเทพยดาทุกชั้นฟ้า สวงสวรรค์ พลันมาประชุมพร้อมเพรียงกัน เพื่อร่วมอนุโมทนาบุญในมหากุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมอันประณีต แด่พระคุณเจ้า ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ในกาลบัดนี้ ต่อจากนี้ไป